ที่สงสัยก็คือไม่เอ่อเอกสารไม่ชัดเจนเลย ก็เลยพยายามติดต่อหาเจ้าของ แล้วก็ไปเจอเจ้าของแล้วก็มีการพูดคุย ซึ่งเจ้าของก็คือเป็นเคสที่เขาเขาเอาเครดิตของเจ้าของเนี่ยไปเข้ากู้ธนาคาร แล้วก็เอกสารก็คืออยู่กับเขาทั้งหมด ทีเนี้ยเจ้าของก็เลยไม่ทราบว่าที่เราจ่ายจ่ายไปทุกเดือนเนี่ยได้มีการผ่อนธนาคารหรือเปล่าอะค่ะเขาไม่ทราบเลยค่ะ
เคสเคสนี้เป็นเคสที่ อีกเคสหนึ่งที่เป็นน่าสนใจตรงที่ว่าเขาหลอกให้คนอื่นเช่าซื้อ ซื้อจากธนาคารก่อน เหมือนเหมือนคนชุดนี้โดนนะครับแล้วเอาไปให้เช่าต่อโดยที่ ผู้ผู้เจ้าของไม่รู้แล้วไปเช่าแล้วเก็บหนี้เขาโดนหลอกโดยให้เช่าซื้อวางดาวไปสองแสนแล้วก็แล้วก็ผ่อน
ผ่อนอีกสิบเอ็ด เดือนเดือนละหมื่นห้า
เอ่อผ่อนผ่อนเลยหมื่นห้าโดยที่ผ่อนลมผ่อนทิปแล้วไม่ไม่ทำสัญญากับแบงค์เลยนะไม่สัญญากับผู้เช่าเช่าซื้อโดยตรงแต่ทำสัญญากับบริษัทเนี้ยบริษัทที่หลอกลวงเนี่ย
ผู้ต้องหารายเดียวคนเดียว
คนเดียวกันเลยฮะ
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงครับแต่เป็นขบวนการครับมันผมผมว่าน่าจะรู้เรื่องทั้งหมดแล้วก็แก๊งนี้หลอกเบ็ดเสร็จเลยนะฮะทุกอย่างแล้วโครงการใหญ่ๆมาล่อด้วยนะครับผมแล้วเรื่องนี้
คอนโดเดียวอันนี้เลยไหมหรือหลายหลากหลาย
หลายคอนโด
หลายหลายที่เลยมีที่เลยบ้านทั้งบ้านโฮมโฮม
หลายโครงการ หลายโครงการ
ครับหลายโครงการเลยครับแล้วก็โดนหลอกหลายๆแบบทั้งส่วนต่างส่วนต่างก็ไม่ได้ให้เช่าก็ไม่ไม่เก็บค่าเช่าให้ผ่อนให้ก็ไม่ผ่อนให้แล้ว
แล้วมีหลังไหนที่กรมบังคับคดี ห้องโดนยึดไปยัง
ยังค่ะยังเพิ่งเพิ่งเพิ่งเริ่มเริ่มหลายๆเดือนเข้าแล้วแล้วมันมีส่วนใหญ่แล้วจะปลอมแปลงเอกสารใช้เอกสารปลอมด้วยแล้วพวกนี้เขาจะไปเซ็นเอกสารไว้แล้วกู้หลายๆมาก็เอาส่วนต่างมาแล้วเอาให้เบ็ดเสร็จไปให้เขาเช่าด้วยนะครับในส่วนนี้
เราเราดูแล้วเป็นขบวนการรูปแบบขบวนการ
เป็นกระบวนการครับแล้วมีอ้างนำบัตรของ
มีผู้เกี่ยวข้อง
นายตำรวจ
เกี่ยวข้องหลายคน
ฮะมีมีอ้างอ้างนำบัตรของนายตำรวจคนมีสีแล้วก็มามาคุยว่าไม่มีทางจัดการเขาได้หรอกไม่มีทางแล้ว แล้วแจ้งสอนอไม่เอ่ยชื่อสอนอก็ไม่มีใครรับแจ้ง พวกนี้เขาก็รับความเดือดร้อนนะครับเขาเลยแล้วจะโดนอีกแล้วปัจจุบันนี้มีเพจพวกนี้เพจปิดบัตรเครดิตเพจปิดอะไรต่างๆให้จะช่วยทุกอย่างสุดท้ายเราไม่มีอยู่จริงนะครับอย่าไปเชื่อแล้วก็จะหลอกให้สมมติกู้เป็นล้านสองล้านสามล้านแล้วหลอกให้เซ็นรับสภาพหนี้อย่าไปเชื่อนะรับเงินหมื่นสองหมื่นไปเซ็นก็เป็นแพ่งทันทีนะครับพวกนี้ออกมากระบวนการเลยนะครับ
การให้ถึงที่สุดค่ะ
เพื่อจะได้ไม่เป็นเยี่ยงอย่าง
ใช่ค่ะ
ไม่อยากให้คนเป็นเหยื่อ
ไม่อยากให้ใครโดนอีกนะคะ
ครับ
ปัญหาทางการเงินทั้งนั้นเลยค่ะ ที่ที่เราเดือดร้อนนะคะ ส่วนต่างที่จะพูดที่จะให้
ที่เราเราต้องรับผิดชอบผ่อนอยู่เท่าไหร่
ต้องรับผิดชอบอ่า คอนโดหนึ่งหนึ่งหมื่นหกร้อย ทาวน์โฮมอีกประมาณหนึ่งหมื่นค่ะ ก็ประมาณเดือนละสองหมื่นกว่าบาทที่เราต้องจ่ายตอนนี้ แล้วก็ เอ่อ มีส่วนต่างที่เขาพูดว่าจะให้แล้วก็ไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเขาก็ต้องรับความเดือดร้อนคือต้องผ่อนธนาคารแล้วก็
ใช่ค่ะที่ต้องผ่อน
ผ่อนธนาคารอยู่สองสองที่เนี่ยทั้ง
สองที่ใช่ค่ะ
คอนโดและทาวน์โฮม
ทาวน์โฮมค่ะ
ตกเดือนเท่าไหร่
ประมาณสองหมื่นกว่าบาทค่ะ
สองหมื่นกว่าบาทที่เราต้องต้องเป็นภาระที่เราจะต้องจ่าย
ใช่ค่ะ
ปกติแล้วทำงานเกี่ยวกับอะไรรายได้เราเราไหวไหมสองหมื่นกว่าบาทตอนเนี้ย
เอ่อเราเราก็ไม่ไม่ได้ cover ขนาดนั้นค่ะ เรามีภาระทางอื่น ค่ะ ที่เราต้องใช้
เขาเขาจะหลอกในเพจปัจจุบันนี้ก็มีอยู่ในเพจไปดูได้นะฮะมีอยู่แล้วก็มีบอกโชว์เลยจะปิดเครดิตให้จะมาช่วยให้ส่วนต่างแล้วจะให้เงินให้ทองสุดท้ายแล้วหลอกคนอื่นหลอกนายทุนไม่พอหลอกพนักงานไม่พอไปหลอกให้คนเช่าซื้ออีกต่างหากทั้งตัวเองไม่มีอำนาจเลยแล้วก็คนไปเก็บค่าเช่าอีกกินเองทุกอย่างเบ็ดเสร็จหมดแต่ทุกวันนี้ก็ลอยนวลอยู่กินหรูอยู่สบายนะครับ
ถามครับ
หลายสิบคนให้เป็นร้อยให้ได้นะครับแล้วก็จะดำเนินการให้ถึงที่สุดกับกระบวนการกลุ่มนี้ให้หยุดการกระทำหลอกลวงชาวบ้านเพราะเป็นภัยสังคมอย่างยิ่งแล้วก็เป็นภัยเศรษฐกิจด้วยนะครับผมอยากให้ผู้ใหญ่
ยิ่งปล่อยไว้ก็จะมีผู้เสียหายเพิ่มขึ้น
เสียหายเยอะแล้วมีคนตายด้วยเคสนี้มีคนตายจริงๆนะครับมาเดือดร้อนพวกซ้ำเติมความทุกข์เศรษฐกิจกับคนอื่นด้วยแล้วเคสนี้ผมว่า
ช่วย
ต้องฉ้อโกงประชาชนนะครับพรบคอมพิวเตอร์ด้วยแล้วก็ต้องไม่ให้ประกันถ้าจับได้นะครับเพราะอย่าปล่อยลอยนวลเลยครับขบวนการกลุ่มนี้น่าจะสาวเรื่องขยายเส้นทางการเงินด้วยผมคิดว่าไม่ได้ทำคนเดียว ผู้หญิงคนเดียวทำไม่ได้แล้วงานนี้งานใหญ่ครับอธิบายเลยดังๆดังๆอธิบายว่า
อันนี้อ่ะอันนี้ก็คือการซื้อขายคอนโดค่ะ
อ่า
แล้วก็ หลอกให้เซ็นเอกสารเพื่อจะทำการเอ่อ ซื้อขายคอนโดเงินเหลือค่ะ
เส้นเส้นหลายๆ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 ใบนะ
ใช่ค่ะเซ็นอะไรไป
สุดท้ายแล้วบางบางใบก็ปลอม ปลอมดูไปดูลายเซ็นแล้วก็ปลอมใช้เอกสารปลอมด้วยยอมความไม่ได้นะครับแล้วก็อย่าคิดว่าฉ้อโกงยอมความได้นะฉ้อโกงประชาชนยอมความไม่ได้นะครับแล้วก็ ไปหลอกด้วยที่ให้เซ็นเอกสารใช่ไหมแล้วลายเซ็นก็ไม่ใช่บางทีก็ไปแอบเซ็นลายเซ็นของนี่ต่างๆผู้เสียหายแล้วเขาเขาไปดูลายเซ็นมาแล้วไม่ใช่นะครับแล้วก็ไปใช้เขาไปกู้ต่างๆแล้วก็เอาเงินส่วนต่างไป